สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม DmC Vergil Downfall ซึ่งเป็น ภาคเสริมจากภาค DMC หรือ Devil May Cry นั่นเองครับ เป็นภาคของ Vergil นั่นเอง เราไปลุยกันเลย ซึ่งผมเนี่ยได้เล่นไปจบไปแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นจบการจบแบบทุลักทุเลมากโอ้โหเล่นแบบคอมโบไม่มีอะฟันแหลกลูกเดียวอะ ก็เลยว่าถือเป็นการแก้มือผมด้วยละกัน ก็คอมโบอาจจะไม่มีฟันให้ตายอย่างเดียวก็พอนะฮะ เราก็ไปลุยกันเลย ไอ้ยะไปลุยกันเลย เป็นเนื้อเรื่องหลังจากต่อจาก mission ที่ 20 ของ DmC Devil May Cry นะครับ หลังจากที่ Vergil นี่แพ้ให้กับดันเจนะครับ ก็สมซานมาด้วยการที่บาดเจ็บนะครับ หลังจากถูกดันเตแทงนะตีแพ้น้อง <laughs> อ้าว ก็จะโอ้โห โดนแทง โดนตีนตีแพ้น้องอ่ะเฮ้ยโอ้รูปพ่อก็เห็นไม่ชัดเหลือเกิน
To us, Father.
มันเกิดอะไรพ่อ มันเกิดอะไรขึ้นท่านพ่อโอ้โหพ่นน้ำหมากใส่ เปื้อนนะเนี่ยเปื้อนนะเนี่ย
Betrayed me.
ดันเจ betrayed me โอ้โหโดนแทงเป็นรูเลยหัวใจกูไปไหนวะเนี่ย อาจจะโอ้โห ตายเลยไหมเนี่ยอาจจะ โอ้ไม่โอ้ไม่ โอ้โหตกลงมาไม่ตายเหรอวะเนี่ยหรือตายแล้ว นี่มัน บ้านไม่ใช่เหรอ อาจจะความมืดเข้าครอบงำเอาบ้านทลาย จมอยู่ในความมืด เวอร์จิล เวอร์จิล อาจจะ ใครเรียก แม่ท่านแม่ โดนแทง ดาบครับดาบของเวอร์จิลนี่คือดาบยามาโตะยามาโมโตะยามาโตะน่าจะยามาโตะนะถ้าจะไม่ผิด เราไปลุยกันเลยเห็นเกรดเลือดอย่างนี้คือรอบแรกผมจบไปเพราะว่าผมไปเก็บเกรดเลือดมาหมดละ ตามหลักนี่มันต้องเดินแบบสภาพเจ็บนะฮะอันนี้ผมเล่นมารอบนึงแล้วมันเลยเดินไม่เจ็บไม่เจ็บเท่าไหร่ ลุยกันเลยฮะ การควบคุมก็จะต่างกับของภาคเนื้อเรื่องหลักคือ DMC Devil May Cry ที่เล่นเป็นดันเตเพราะว่าเวอร์จิลโดด2จังหวะไม่ได้ตอนผมมาแรกๆผมโคตรงงเลยโดดตกตายโคตรบ่อยเพราะ ถนัดแต่กระโดด2จังหวะครับ ซึ่งการโจม combo ของเวอร์จิลนี่จะแตกต่างจากดันเตมากนะครับเพราะระบบการต่อสู้ค่อนข้างต่างกันพอสมควร
My amulet.
สร้อยหายสร้อยหายอะไรเนี่ยตายแล้วยังโดนโดสร้อยไม่เว้นเลยได้ไหมแต่กูตาย โตโตดีเฮ้ยโอ้ยอย่าง เจ้าอุ้ยอุ้ยโดนขนาดมาเล่นมารอบนึงแล้วโดนผมกากแค่ไหน เพื่อความไม่เป็นการเสียอรรถรสนะผมจะไม่ใช้ Devil Trigger จนกว่าจะถึง mission 4ถ้าเป็นไปได้ จึ๊ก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 นี่ ยะ อย่างเท่ ศัตรูก็ไม่ค่อยต่างจากของ DMC เท่าไหร่นะ โอ้ยจึ๊ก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 เยอะจังจัง เฮ้ยจึ๊ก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 โอ้ยงงงงงงท่านี้ใช้กี่ทีก็งง จึ๊กจึ๊ก เอ้าแล้วมันไม่โดนลม ไอเราก็หายตัวแต่หายตัวไม่พ้น ด้วยความว่าชินเป็นดันเต้พอกดมันจะเป็นทอนเตจะเป็นกิ้งนะฮะแต่ของเวอร์จิลจะเป็นแบบ warp ซึ่งต่างกัน เนี่ยโดด2จังหวะไม่ได้โดดได้จังหวะเดียวผมชินแล้วกดอย่างเงี้ย ของดันเต้ไม่ต้องทิศทางก็โดดก็กิ้งได้ผมว่าถ้าจำไม่ผิดนะอันเนี้ยเนี่ยเวอร์จิลจะเป็นอย่างเงี้ยเป็น warp แทน เราไปลุยต่อเลยกับ My name is Vergil เจ็บเจ็บแต่ตอนเดินกูไม่เจ็บเท่าไหร่แล้วกูจบไปรอบนึงแล้ว ยอมแพ้ซะเวอร์จิลไม่มีทาง โอ้โหภาพหลังๆนี่คือภาพของตอน mission ที่20นะเป็นตอนจบของ DMC เราโดนแทง เจ็บปวดน้องชายตีกูน้องชายแทงกูเจ็บแพ้น้องอ่ะแพ้น้องอ่ะแพ้น้องได้ไงวะ โดยส่วนตัวแล้วนี่ผมว่าเวอร์จิลเวอร์ชันนี้นี่ค่อนข้างรักดันเตพอสมควรนะฮะไม่เหมือนเวอร์จิลเวอร์ชันเก่าฮะโอ้โหมาดมึงจะมาดไปไหน ไปลุยกันต่อเลย โอเค ดึงเข้าผลักออกก็จะเหมือนของดันเตนะฮะแต่กลายเป็นใช้ดาบแทนดาบพุ่งไป จะโอ้โหล่วง แล้วเราก็จะได้เจอศัตรูที่ไม่มีในเวอร์ชัน DMC ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นั่นเอง ไม่รู้มันเรียกตัวอะไรนะผมว่าแต่โดยรวมแล้วมันเท่อยู่นะตัวนี้ อาจจะมีคนมาลอยหลังมึงโดนมึงโดนหูยไม่โดนเลย ไม่โดนมึงโดนอะไร มาแล้วอะ โจทย์ของเรา อาจอชื่อ มึงชื่อเอามึงไม่บอกมึงไม่บอกมึงทำไมไม่บอกกูกูไม่รู้จักกูไม่รู้จักมึง ตึ้ง โอ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก ชื่อโอ้โหดูจะปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไอ้น้อง เจ้าโอ้โหไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกก็จะมาโดนแดกแดกไม่ได้แดกเลย โจ โจ โจตี Rider Kick Rider Kick ก็จะมาต้องกูติดซอกกูติดซอก จะติดซอกไปไหนเนี่ยอ้าวอุ้ยเกือบเกือบเกือบไม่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 เกือบแล้วไม่เกือบแล้วเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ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  Devil Trigger เราจะยังไม่ใช้นะ เพื่อความมันของเกมไม่งั้นเดี๋ยวแค่เกรดเลือดนี่ก็โกงแล้วจะโกงผมว่ามันไม่โกงเท่าไหร่นะผมก็ยังโดนฟันอยู่นะขนาดไม่เล่นมารอบหนึ่งแล้วผมว่า เล่นใน ลืมบอกไปผมเล่นในระดับยากหรือเรียกว่า Nephilim ของเวอร์ชันเกมนี้นะครับอยากเล่น Son of Sparda เหมือนกันแต่ว่าโอ้โหแค่ Nephilim นี่ผมก็ ถ้าไกด่าน4ด่าน5นี่ผมก็ตายบ่อยอยู่นะผมเลยว่าเล่น Nephilim ให้แบบแก้มือก่อนเพราะว่ารอบแรกมันอีลูคุขะมาก อัปเกรดก็อัปเกรดได้ไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เราลองท่าใหม่ดีกว่าจะ ฟุบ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 เฮ้ยเท่ไว้เท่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  ของเก่ายังใช้ไม่ครบเลย <laughs> วูจิว ไม่ซัน คุณตายแล้วเหรอ โอ้ไม่ลูกตายแล้ว
What?
อะไรนะคุณตายแล้วเหรอก็น่าสมควรแทงขนาดนั้น
But you can escape.
แต่คุณสามารถหนีได้ ถ้าคุณที่จะเลือก แสงสว่าง
And get out of here.
ตามไฟแสงสว่างไปแล้วจะออกไปได้ อาจจะ
The light?
ไลท์เหรอ โอเค
Okay.
อาจจะ ถ้าตัวเดียวเราพยายามเรียกขโมยดีกว่าฮะ ยึบนี่ซุบซุบซุบจิ๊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 กูอย่างเท่ นี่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  เรามีพุ่งเข้าไปหาได้ด้วยนะฮะ ตื้อ จบด้วยท่านี้ไอ้ยะโคตรเท่ผมชอบท่านี้มากเลย ไอ้ชิวโอ้ย เล่นแรกๆโดดสองจังหวะตกบ่อยมากผมแบบอีลูกคุกขามากรอบแรกจ้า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 เลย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  จึ๊บ จึ๊บนี่อย่าให้บอกอย่าให้บอกนี่อย่างเท่ ทางไหนวะ <laughs> ทางนี้เหรอมั้ง โอ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ผมเกลียดไอ้ตัวบินมากนะแต่ผมว่าไอ้ตัวที่ผมเกลียดสุดดิ ตัวนั้นนะถ้าคุณเคยเล่นของภาค DMC อะนะตัวไอ้ที่ว่ามีเกาะตัวเกาะเรียกว่าอะไรวะผู้หญิงอะไม่รู้ว่าเรียกตัวอะไรอะ แองเจิลหรืออะไรสักอย่างอะถ้าจำไม่ผิดนะ เริ่มฟันมั่วแล้ว Rider Kick Rider Kick Rider Kick เอาไปโดนไม่โดนกูจะดึงตัวบนกูจะดึงตัวบน เอากูมันอยู่แค่นี้กูก็ดึงไม่โดนนะเนี่ย จิ๊ลองท่าใหม่ลองท่าใหม่ปั๊บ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  ไอ้เจ้าโอ้ยกูว่าแล้วเกือบโดน ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้กินครับ มาแล้วครับอุกกาบาตชนโลกดาวหางอาร์มาเกดดอนหรือเปล่าไปแล้วโอ้ย ตรงนี้ผมก็ตาย3 รอบแล้วตอนเล่นครั้งแรกอะ ไม่รู้ทางไงไอเราก็โดดมั่วซั่วเราก็ไม่รู้ปึ๊บปึ๊บ เอ้าตก <laughs> ว่าแล้วเนี่ยเราตรงนี้เราผมตกหลายรอบ กะระยะทางพลาด ไป ตั้งใจครับตั้งใจสมาธิ สมาธินิดนึงครับสมาธินิดนึงจะไม่ถึงอยู่แล้ว ปึ๊บปึ๊บ จึ๊บนี่ เดี๋ยววะ ทางไหนวะ อ๋ออยู่นี่ไอเราก็มองหาอยู่ข้างบนอยู่ตั้งนาน มาแล้ว ลุย เข้าเราไปเลยอาจารย์ปิดประตูไม่ให้กูเข้าปิดประตูตีแมวเปล่าเนี่ยกูไม่ใช่แมวนะเนี่ย เราคือ my name is Virgil โตะโตะโตะไม่ได้กินไม่ได้กินมึงรู้จักไหมกูใช้ดาบไปอย่ามาโตะอย่ามาโตะอย่ามาต่อยอย่ามาต่อยอย่ามาต่อยฟันไม่โดนอย่ามาต่อยฟันไม่โดนอุ้ยดีเคาน์เตอร์ทันอาจารย์ก็จะมาหลบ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 จะมาจะหลบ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  ไม่ได้ละไม่ได้ละ เฮ้ยจะมาจุย ไม่โดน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 ทำไมไม่โดนทำไมไม่โดน โอ้ยเกือบโดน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 ไม่โดนเกือบโดนมึงไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอ ชึบ ชึบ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  รู้จะไม่ต้องไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก จึ๊บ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  ไอ้เจ้าหูกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว คิดเอาขนาดด่านแรกผมยังขนาดนี้ <laughs> มันไม่น่ายากเลยนะผมว่า มานี่มาสิ มาสิมึงอะไรของมึงเนี่ย เอ้ยฟันโอ้ยไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเยอะเยอะแล้วนะเนี่ยเยอะเจ้าอุ้ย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  ผมติดเป็นจะกระโดดแบบดันเตตลอดเลย นี่รอรอรอ นี่เท่ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เจาะเจ๊เจาะเจ๊ เวอร์จิลรอก่อนเอาแคทนี่ นี่มันอันตราย คุณอยู่ในอันตราย เฮ้ยเวอร์จิลโอ้โหดันเตมันชั่วแทงซ้ำแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณจะไปไหน
How does it feel, brother?
รู้สึกยังไงบ้างพี่ชาย อยากโดนอีกเปล่าล่ะ ในความคิดของเวอร์จิลตอนนี้รู้สึกดันเตจะแบบชั่วมากคงว่านะ ก็พูดง่ายๆเลยเหมือนว่า ดันจิวไอ้ดันจิวกลายเป็นเวอร์จิลมาสมกับดันเตดันจิวเลยเวอร์จิลนี่ก็ นะ เริ่มแค้นดันเตขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เรามาดูกันเลยว่าเท่าไหร่ โหได้ rank S นะ complete อ่ะก็กูเก็บของครบแล้วนี่โอ้โหสำหรับ mission แรกนะครับก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันพบกันต่อไปในคลิปหน้านะครับแล้วเวอร์จิลจะเจออะไรบ้างจะต่อสู้กับอะไรแล้วเขาต้อง เอาผจญพบเจอกับสิ่งใดก็ต้องพบกันต่อไปในคลิปหน้านะครับสายันสวัสดีครับ